กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กันกับผมเดชพสิทธิ์นะครับ และในวันนี้นะครับก็มาอยู่กันกับเกม Cooking Life อีกเช่นเคยนะครับนะ แล้วก็ที่ทุกคนเห็นไอ้ background หน้าจอแบบเนี้ย ก็อืมเดี๋ยวนะ ผมก็อยู่ใน คือจริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะก็มาอยู่ในร้านอาหารที่เป็น Healthy Food Restaurant ใช่ครับ คือมันเป็นร้านอาหารเพื่อสุขภาพมันแหละ ซึ่งมันอยู่ในไอ้ Greenhouse จริงๆแล้ว Greenhouse นะทุกคนน่าจะรู้จักนะว่า Greenhouse มันคืออะไร Greenhouse มันก็คือไอ้ไอ้พวกโรงที่เป็นโรงที่เขาใช้สำหรับทำการเกษตรหรือปลูกพืชนั่นแหละ ใช่ครับ แต่ว่าไอ้โรงไอ้โรงเกษตรเก่าเนี่ย ผมจะขอเรียกเจ้า Greenhouse ว่าโรงเกษตรละกัน ก็คือเหมือนโรงเกษตรเก่าเนี่ย เหมือนเขาอ่ะจะปรับปรุงเป็นร้านอาหารเพื่อสุขภาพ ก็ใช่ครับ ผมก็เล่นมาถึงขีดตรงนี้และนะ และแน่นอนว่า อืม ดูก่อน แน่นอนแหละว่าสิ่งที่จะต้องอัพ อัปเกรดก็จะมีทั้งกาน้ำชา ซึ่งกาน้ำชาก็จะเป็นพวกชาเขียว มีเครื่องปั่น แล้วก็น้ำสมูทตี้ แล้วก็ชาเขียวมัทฉะ อะโวคาโด แครอท แล้วก็เมล็ดฟักทอง แล้วก็เนื้อปลาแซลมอน คือทุกคนครับ ผมพูดก่อนนะว่าเนื้อปลาแซลมอนนะผมเป็นคนที่ชอบมากเลยแหละนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าวันไหนที่พ่อกับแม่ผมว่างอ่ะ ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ผมอยากกินเนื้อปลาใช่ไหม ผมก็จะนี่เลยครับ เป็นปลาแซลมอนแบบนี้เลย แต่ว่าแซลมอนที่ผมชอบกินน่ะ มันเป็นปลาแซลมอนที่มันเป็นแซลมอนปรุงรสนะทุกคน ใช่ครับ เพราะว่าด้วยความที่ผมเป็นคนที่ชอบแซลมอนแบบปรุงรส ถ้าเป็นแซลมอนรสจืดน่ะสำหรับตัวผมผมมองว่ามันดูไม่ค่อยอร่อยไง แต่นี่มันก็แล้วแต่นะว่าใครชอบแบบไหน แต่ถ้าเป็นอาหารที่เป็นพวกอาหารสำหรับคนรักสุขภาพอะแซลมอนมันจะมีรสจืด เอาเป็นว่าผมขอไม่พูดอะไรเยอะละกัน ถ้าทุกคนอยากรู้ก็ทุก คนก็ต้องไปดูคลิปที่ผมเล่นกันเอาเองไป ไปก็ไปดูกันเลย และนี่ก็คือในครัวนะครับ จริงๆแล้วไอ้ฟักทองตรงนี้มันก็คือไอ้ซุปมาแหละ ซึ่งซุปในที่นี้ก็คือซุปฟักทอง ซึ่งผมขอถามทุกคนหน่อยสิว่า ทุกๆคนเคยกินพวกเมนูซุปที่เป็นพวกซุปฟักทองกันไหม แต่สำหรับผมคือผมไม่เคยนะ คือผมไม่เคยชิมพวกซุปที่เป็นฟักทอง ถ้าเป็นซุปที่ผมจะพูดถึงส่วนมากเนี่ย จะเป็นพวกซุปแกงจืด ที่จะใส่พวก พวกผักเนื้อสัตว์ แล้วก็พวกเต้าหู้อะแหละที่ผมชอบ แต่ว่าในเกมเนี้ยผมจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพนะ ซึ่งอาหารเพื่อสุขภาพที่ผมพูดถึงก็จะมีทั้งพวก ไอชาเขียวมัทฉะ แล้วก็เนื้อปลาแซลมอน น้ำสมูทตี้แล้วก็เอ่อ แล้วก็เป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออเดี๋ยวนะผมลืมไปแล้ว เนี่ยแหละทุกคน เวลาที่ผมเล่นไปด้วยแล้วแล้วพากย์เกมไปด้วยเนี่ยก็แบบนี้แหละ ผมมักจะลืมทุกครั้งว่าผมจะต้องพูดว่าอะไร ก็นั่นแหละ ตอนนี้ก็เหลือแค่ทางเดิน ก็คือตกแต่งทางเดินพวกเนี้ย ตรงเนี้ยคือมันเป็นโรงเรือนที่ใช้ปลูกพืชเก่า ที่เหมือนจะปรับปรุงเป็นพวกร้านอาหารเพื่อสุขภาพมาแหละ แล้วก็ ตรงเนี้ยก็คือ Eat Drink Talk Smile ใช่ครับ ก็คือเหมือนเป็นสโลแกนของร้านนั่นแหละ ส่วนข้างบนตรงนี้เป็นเครื่องปรับอากาศ แล้วก็ดูไฟที่ติดตั้งนะทุกคน นี่มันเป็นไฟรูปวงกลม ส่วนตรงนี้ก็จะมีใบไม้ คือเข้ากับธรรมชาติไง คืออาหารเพื่อสุขภาพมันยังไงมันก็ต้องเข้ากับธรรมชาติ แต่นี่คือสิ่งที่ผมจะต้องอัปเกรด ก็คือมันอัปเกรดครัวนั่นแหละ พอทุกคนก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมว่าการที่ พากย์เกมไปด้วยแล้วต้องเล่นไปด้วยมันมันเป็นยังไง อันนี้ผมไม่รู้นะว่าทุกคนได้ยินไอเสียงเกมแล้วก็เสียงพูดของผมไหม เพราะว่าก่อนที่ผมอัดคลิปมา ผมมาลืมเช็คเสียงด้วยไง ก็ถ้าเกิดว่าผมอัดคลิปแล้วเสียงพูดหรือว่าเสียงเกมมันเบายังไงก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ แล้วก็ผมจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับคลิปไลฟ์สดของเมื่อวานหน่อย ว่าทุกคนน่ะได้ดูกันแล้วหรือยัง ใช่ครับคลิปไลฟ์สดของผมที่เป็นไลฟ์สดเมื่อวานเนี้ย มันเป็นคลิปไลฟ์สดเกี่ยวกับวันเด็ก ก็คือวันเด็กที่เป็นเมื่อวานเนี้ยแหละ ก็ผมมาได้พูดถึงหัวข้อเกี่ยวกับเด็กหลายๆเรื่อง ซึ่งแน่นอนว่าก็รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับ ตัวผมสมัยเด็กด้วยแหละนะ เอาล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสมัย แต่ถ้าเป็นถ้าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ สถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนชอบไปในวัยเด็กอะทุกคนมักจะชอบไปที่ไหนมากที่สุด แต่ว่าสำหรับผมอะตอนนี้ผมอายุยี่สิบและผมก็ไม่ได้ออกไปไหนแล้วแหละนะ ผมก็นั่งอยู่บ้าน คืออยู่บ้านตัดคลิปมาแหละ โอเคก็มา เดี๋ยวเรามาที่นี่เลย อ่ะ นี่ ทางเดินนะผมขอเป็น แบบนี้ดีกว่า ให้มันเข้ากับธรรมชาติ ดูสิ จากนั้นก็ต้องมาที่พืช บ้าง ผมจะกดดูโฆษณาเพื่อรับเป็น double reward เหมือนเดิม เดี๋ยวผมไปตัดเอา ไป เคกลับมา อืม รู้สึกว่าเดี๋ยวนะ ดูก่อนว่ามันมีอะไรอัปเกรดได้บ้าง เอาล่ะ ก็เดี๋ยวผมไปต่อที่เลเวล สี่สิบเจ็ด เลยละกัน โอ้ยทุกคนก็ ผมอาจจะขอพูดถึงเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องคลิปไลฟ์ของเมื่อวานเนี้ย ซึ่งแน่นอนแหละว่า วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม หรือว่าเมื่อวานที่เป็นวันเด็กใช่ไหม จริงๆแล้วผมจะบอกว่าผมก็โพสต์รูปภาพไปด้วยนะ ซึ่งรูปภาพก็คือเป็นรูปของผมสมัยเด็ก ผมโพสต์ลงใน Facebook แล้วก็ Instagram นะ คือหลายๆคนสงสัยใช่ไหมว่าผมมี Instagram ด้วยเหรอ ผมมีนะทุกคน เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ ขึ้นรูปเลยละกันนะ ครับ ก็ ถ้าผมขึ้นรูปให้ดูอ่ะ ทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามกันเยอะๆนะครับ ก็คือติดตามผมใน Facebook กับ Instagram มาแหละ จริงๆผมมี Instagram ส่วนตัวนะทุกคน เพราะว่านอกจากทุกคนจะติด เพราะว่านอกจากช่อง YouTube แล้วนะ ทุกคนสามารถติดตามผมผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดีย ที่เป็น Facebook ก็คือเป็นเฟซส่วนตัวแล้วก็ Instagram ส่วนตัวของผมนะครับ ส่วนลิงก์อ่ะผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ เอ่อ คือถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาดูช่องของผม แล้ว แล้วเห็นไอ้ลิงก์ที่เป็น ลิงก์ที่ผมเขียนคำว่าเฟซส่วนตัวแล้วก็ ไอ จี ส่วนตัวใช่ไหม นั่นแหละครับ ให้ทุกคนคลิกไปเลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมกันเยอะๆนะ เพราะว่าผมทำ YouTube มาก็สี่เดือนแล้ว เพราะว่าผมมาทำ YouTube มาก็สี่เดือนแล้วนะ ผู้ติดตามหรือยอด Subscriber ตอนนี้ก็ ก็คือเป็น จำนวน ห้าสิบสอง คนนะครับ ใช่ครับ ยอด Subscriber ของผมอยู่ที่ ห้าสิบสอง ในขณะที่ อ่าคนที่เป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่หลายๆคน ที่อาจจะ เหมือนเริ่มต้น คือเหมือนเริ่มต้นทำมาก่อนผม หรือแม้กระทั่งพวกยูทูบเบอร์ที่เป็น พวกเซเลบริตี้ก็ดีอ่ะ คือพวกยูทูบเบอร์ที่เป็นพวกเหล่าเซเลบริตี้อ่ะ ที่เขามีผู้ติดตามเป็นล้านๆทั้งบน YouTube หรือช่องทางโซเชียลมีเดียนะ ก็เพราะว่าเหมือนพวกเพราะว่าพวกเขาทำช่องมาสิบปีแล้ว ตั้งแต่สมัยที่ผมยังเป็นเด็ก แล้วก็แน่นอนแหละนะว่า ผมอ่ะก็จะ ผมก็จะพยายามพัฒนาผลงานทางผลงานที่อยู่ในช่องผมต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยละกันนะครับ เอาล่ะ มาถึงที่เลเวล สี่สิบเก้า ซึ่งก็จะเป็น hard level นะครับ ดูสิว่าต้องอัปเกรดอะไรบ้างนะ อืม เอาล่ะ รู้สึกว่าผมจะยังอัปเกรดอะไรไม่ได้นะ อ่ะ ไปกันต่อเลย และเลเวลห้าสิบก็จะเป็น super hard นะครับนะ สิ เอาล่ะทุกคนผมบอกก่อนนะว่า เลเวลห้าสิบนะผมจะต้องปิดคลิปแล้วนะ เพราะว่าผมเล่นนานกว่านี้ไม่ได้อะโอเคไปกันเลย โอเคทีนี้มาที่แปลงแปลนพวก พวกผลไม้กันเลย อ่าผมว่าผมขออันที่สองอืม โอเคครับทุกคนครับก็และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับนะ ก็สำหรับวันนี้ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับนะ ก็ถ้าเกิดว่า อืมผมมันนึก อะไรออก เดี๋ยวผมจะ พยายามลงคลิปนะครับนะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ